สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Pokemon Sword ครับ Randomizer Nuzlocke นะครับเอาละครับวันนี้ครับก็จะเป็นวันสำคัญอีก1วันนะครับเรียกว่า part นี้เป็น part ที่เรานะจะต้องต่อสู้นะครับกับประมาณสัก3คนติดได้นะครับซึ่งคนแรกครับเราจะเจอกับ Bede ครับ Bede นักดักนะครับในตำนานครับที่เขาสามารถเก็บศพเราไปได้ จำได้แค่5 <laughs> ผมจำได้แค่5เองอะไม่เคยเก็บได้มากกว่านี้ไหมวะวันนี้เราจะเจอเขาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเป็นการแข่งขันแบบทางการเลยนะครับหลังจากที่เขาไปอยู่กับ JO ปอนะครับโอเควันนี้มาดูกันครับว่า จะผ่านไปได้แบบง่ายๆหรือเปล่านะครับซึ่งตอนวันนี้ครับไร้ศพครับเดี๋ยวเขาจะพาเรานะครับเข้าไปสู่ใน stadium แห่งนี้นะฮะจริงๆก็แค่มาส่งแหละนะส่วนอีก2คนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นหัวหน้ายิมนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเรียงมั้งน้ำแล้วก็มาเป็นต่อสู้นะครับ โอเคมา semi-final นะฮะ มา เรื่องยาเรามีพร้อมอยู่แล้วนะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในล็อกเกอร์นะครับก็เต็มไปด้วย หัวหน้ายิมนะครับทั้ง8คนนั่นเอง เทพเพียสของเราครับก็ไม่ใช้เดนแม็กนะฮะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเจอกับไลฮานด้วยซ้ำโอเคไปครับมา ผมรู้ครับว่าทุกคนครับอยากดูแมตช์นี้กันนะครับว่าบีจะสามารถเก็บศพไปได้หรือเปล่านะครับเอาละครับและนี่ก็คือแชมเปี้ยนของเราครับก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายนะที่จะเจอเขานะครับถ้าเราสามารถชนะติดต่อกันได้ครับอยากรู้เหมือนกันครับว่าลิซอนที่ดันเด้มีอยู่นั้นเป็นตัวอะไรนะครับ มาครับมาเริ่มในช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับเอาล่ะแต่ช่วงเวลานั้นเองครับก็จะมีบีครับโผล่ออกมาฮะแน่นอนครับว่าเราต้องเจอเขาครับ เอาล่ะทุกคนจำฉันได้หรือเปล่าฉันคือนักดักในตำนานฉันสามารถดักโปเกมอนของ คนที่อยู่ข้างหน้าของฉันได้ถึงหลายตัวโอเคเดี๋ยวเราจะมาสู้กับเขานะครับ หมายความว่าผู้ท้าชิงคนนี้ ไม่สิ เปลี่ยนทีมมาหรือเปล่าไม่รู้ครับเปลี่ยนชุดมาทีมน่าจะเปลี่ยนไปด้วยเอาล่ะ ผมว่ารอบนี้มันอาจจะดักเยอะก็ได้ มาครับเจอกับบีครับ เอาล่ะเปิดมาอะไรครับ double หรือ single double ครับเซราล่ากับวินดี้ โอ้โหเซราล่า เอามาจากใครนะผมจำได้ว่าเหมือนใครเคยมีเซราล่า shiny อ่ะ มา เอาล่ะเห็นอย่างนี้นะจะตบให้เรียบเลย Intimidate โอเคฝั่งเราไม่มีพลังโจมตีกายภาพ เดี๋ยวนะมันมีไฟว่ะชิบหายแล้วอาชูร่าเล่นไม่ได้ว่ะ เลเวล57นะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะเสี่ยงแล้วนะอ่ะส่งอินมาเจ้าเก่าครับแล้วก็ใช้ มาช็อตครับ เอ้ยตีนี่ก่อนตีมันตี้บัตเทอร์ก่อนแล้วกันอ่ะ เปลี่ยนตัวครับ ผมว่ามันน่าจะเล็งอาชูร่าหลายรอบแล้ว พอมันเจออย่างนี้มันเล่นอาชูร่าไม่ได้อะ ใช้อะไร ถ้าเกิดแม่งลุมบิ๊กบอสนี่คือแบบ genius เลยเนี่ย Sunny Day เหมือนรู้ดี Tailwind โอ้มาเจ้า โอ้โห แล้วคือแบบ หลบได้2ตัว บักกันนะ และถึงผมใช้ท่าน้ำตีไปครับแดดมันก็ช่วยลดลงนะครับสำหรับท่าโจมตีธาตุน้ำในนั้นมันก็เพิ่มธาตุไฟแล้วอ่ะงั้นผมวิวก่อนครับผมว่ามันน่าจะเล่นสายกายภาพ แล้วก็ใช้ธาตุดินครับโจมตีไปที่ วินดี้ครับ Plasma Fist ครับโอเคครับเป็นสายกายภาพ ขำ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 ลดแค่36เองเหรอ Heat Wave ครับมีไฟครับบิ๊กบอสหลบได้ครับ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ โอเค เยี่ยมไหมครับอัชช็อตครับ ไม่ตายครับยังเหลืออยู่หน่อยนึง แต่ลด speed ไปครับ อ่ะวิววิปครับ มาตีแรงนักกว่าฮะเบอร์ไม่ดิ แม่งแค่กลางแดดให้ก็ดูแรงขึ้นแล้วเดี๋ยวใช้สมุนไพรครับ น้องอินครับกินครับน้องอิน แล้วก็ ยิงดีเหมือนเดิมครับ โอ้ เติมเลือด เล่นยาเหมือนกันเหรอบีด ในสนามแบบนี้ใครๆก็ใช้ยากัน Flame Charge ครับเพิ่ม speed เพิ่ม speed มายิงท่าดินครับ โอเคครับลด speed ไปอีกรอบนึง ไม่รู้ Tailwind หมดหรือยังนะครับแต่ฝั่งนู้นเร็วมากๆนะครับเร็วมากๆใช้ Hex ครับไปที่เซราโอร่าครับ แล้วก็ตีธาตุดินครับ จริงๆน่ายิงน้ำมันเนี่ยแต่ผมว่าคิดว่าอาจจะไม่ตายก็ได้ Plasma Fist ครับ ขำๆครับจากลด36ครับลดแค่8 Heat Wave ครับ โอ้ยโอ้โหแดด แรงอยู่แรงอยู่ ยิงโคนไป โอเคเก็บวินดี้ไปได้ Sunny Day ของนายมีความหมายอะไรหรือเปล่าบีด Hex ซ้ำครับมาคราวนี้ท่าแรงขึ้นครับ เพราะว่าติดสถานะโอเคแรงเป็น2เท่า สงสัยได้แปลงบิ๊กบอสอีกแน่เลยดูจากทรงแล้วเนี่ย ผมว่านะ เพราะว่ามัน มีจังหวะคือแบบมันสามารถฆ่าเซราล่าได้ด้วย โรตอมครับโรตอม Heat โอ้กลางแดดเดี๋ยวนะมันมีไฟ2ตัวเลยเหรอวะ แม่งเอ้ยแพ้ไฟกี่ตัววะเนี่ย3ตัว ก็เลยลำบากแล้วตอนเนี้ย ใช้ เห็นแล้วมันตีไม่ได้นี่หว่ามันเลวิเทตน้ำก็เจอแดด งั้นผมเฮครับไปที่โรตอมครับ แล้วก็ใช้ นี่ฮะ แต่ถ้าดินตีไปที่เซราล่า Plasma Fist ครับ ยังมีจิตใจแน่วแน่ครับเซราล่า โอเคไหวอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเธอมันรุมชิบหายเลยโอเคเนี่ย เพราะว่ามันแรงแปลกๆ Light Screen โอ้โห Sunny Day Tailwind Light Screen นี่แน่เรียบร้อยเลยครับซิลาร่า สาย sup เยอะนะครับ sup 3ตัวเลยเนี่ย โอเคอ่ะเฮ้ครับ จะค่ายโรตอมยังไงวะเนี่ยโอ้โหเบาเลยประเด็น อ่ะแดงหมดแล้วครับฝั่งนู้น มี Tailwind อยู่เปล่าวะหรือว่า Tailwind หมดไปแล้วจะไม่ได้เหมือนกัน น่าจะหมดไปแล้วนะจีราชิครับ จีราชิ shiny จำได้ไอ้ตรงแถบ ไอ้คำอธิษฐานมันจะสีแดง ไอ้ตรงป้าย จะฆ่าโรตอมยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างตอนนี้ เขามีแค่ Light Screen อย่างเดียวนะครับผมก็ต้องรอ Light Screen ให้หมดอ่ะ งั้นผมเลือกท่าน้ำนะครับเก็บโรตอมก่อนแล้วกันส่วนจิราชิเดี๋ยวให้เก็บทีหลังก็ได้ คือถ้าเกิดตีคนเดียวผมว่าตีนานแน่ๆบิ๊กบอสตีคนเดียวไม่ไหวอะ Follow me Follow me ไม่เป็นไรตีหมู่ตีหมู่ โอ้ my god ฮาวีเกียบ ปังโอ้โหรับได้รับได้ สบายสบาย สบายสบายโอเครถพลังว่าไงก็สวยดิ ไปครับ โดนน้ำไปเป็นไง โรตอมยังไม่ตายครับยังไม่ตายโอเคงั้นผมจะใช้ท่าวิวครับไปที่จิราชิครับ แล้วก็สาดน้ำอีกทีนึง Follow me ฮะ เหมือนพยายามจะ ช่วยโรตอมนะครับเป็นสายซับแทนที่จะตีเอ้าจิราชิหลบได้ครับ โอเคเก็บโรตอมได้ครับ สวยครับสวย เยี่ยมมากบอส บอสนี่แบบสารพัดจริงๆวิวครับ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกไหมบีด เรารู้นะว่านายมีอะไรซ่อนเจ๋งๆกว่านี้อีกรีเฟียครับ อ๋อมันเอาแดดมาให้รีเฟียมันนี่ป่าวะคลอโรฟิลป่าวะแต่คือแบบมันก็เร็วอยู่แล้วอะประเด็นมันอ่ะวิวแม่งเลย แม่งติด burn ให้หมดโอเคจากนั้นก็ใช้ท่าดีครับตีไปที่จิราชิครับ Follow me ครับก็ว่างั้นแหละ <laughs> แม่ง Follow me อย่างเดียวเลยอะ รีเบรครับ ชิบหายอ๊อฟบอสไม่เป็นไรบอสไม่เป็นไรบอส เดี๋ยว turn หน้าถ้าเลือดน้อยก็เอายายัดได้อยู่โอ้โหตีไม่เข้าเลยว่ะ Light Screen ยังอยู่อะ โอเคแต่ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วล่ะเอาละเอางี้กัน ผมว่าน่าจะ follow me อ่ะ งั้นส่งอาชูล่ามาครับ แล้วก็เอาบิ๊กบอสครับเติมเรื่องครับอ่ะกลับมาอิน อ่ะส่งอาชูล่ามาครับ เล่นอยู่แค่เนี้ย <laughs> เล่นอยู่ไม่กี่ตัว อ่ะเติมเลือดครับมาศูนย์ภัยครับบิ๊กบอส สดชื่นน่าดูครับอันนี้ เลือดเต็มกลับมาใหม่ครับ ใช้ท่าครับไม่มีใครตีเขาครับ <laughs> เพราะว่าเลือดเขาจะเหลือ1แทน Eternal Beam ใคร อาชูล่าโอ้ยรับได้รับได้รับได้ มันไม่ STAB มันไม่ STAB ที่จะใช้กันเหรอแล้ว skill หมดแล้วเสร็จละ อ่ะตีครับตีรีเฟียไป อันนี้ก็ใช้ท่าดินครับตีไปที่จิราชิ มา recharge อยู่1 turn อ่ะบักบักครับ เรียบร้อยครับ ถ้าตะกี้ต้องใช้ใน turn นั้นนะครับ มันจะไม่อยู่ส่งผลใน turn หน้าไอ้เรื่องที่มันเลือดเหลือ1อ่ะ เดี๋ยวซาซันเปลี่ยนเท่าไหร่6-4อ่ะตีครับ ไม่ตายว่ะ หนามากเลยเนี่ย burn ตายไหม ตายครับ โอเคครับยอดเยี่ยมมากครับบอส แค่บีก็ไม่เท่าไหร่ เอาล่ะตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมกำลังคิดอยู่สินะว่าชนะด้วยยังไงอ่ะ โซกาเลโอ อุ้ยตัวโซกาเลโอสีแดง ใช่นี่เหรอตัวเดียวปะเนี่ย ถ้ามีตัวเดียวน่าจะแปลงเดนแม็กแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวนะ ใช้บันบัสบัสไม่ได้ถามว่าแปลงอะไรคุ้มสุด ก็คงจะเป็นบอสนะ งั้นผมเติมเลือดอาชูล่าก่อนแล้วแปลงไปครับแม็กเควกครับ จริงๆอยากจะแปลงอาชูล่านะครับแต่ว่ามันไม่มีท่าที่แบบโจมตีแล้วมันแรงเป็น2เท่าอ่ะ มาครับเคียวไดแม็กเหรอไม่มีอ่ะ โซกาเลโอไม่มีเคียวไดแม็กนะ ไหน โซกาเลโอครับ โอ้แต่ตามันสวยนะ แต่ตามันแบบมันเปล่งแสงอ่ะ โอ้ มองล่างปะไม่มอง มาครับเธอของเราครับ มาครับบอส บอสนี่แบบได้งานรัวๆเลยนะครับ <laughs> มีแต่คนหมายปองอาชูล่า ยังไงก็ต้องรักษานะครับเราจะไม่เอาอาชูล่าไปเสี่ยงกับลูกไฟนะครับ หรือครับบอส แต่เราเร็วสูงกว่านะครับ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แม็กล็อกฟอร์ วอต ยืนไว้ เยี่ยมแล้ว อาชูล่านายดีมากนายสามารถทนล็อกฟอร์ของโซกาเลโอได้ เอาละแม็กแควก ล็อกฟอร์น่าจะเป็นท่ากายภาพแน่เลยเสือทรงแล้ว ไม่แน่โหโดนไปครับเกินครึ่งหลอด Critical Hit อ๋อถึงว่ามันแรง buff ครับ buff พลังป้องกันเวทครับอาชูล่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นโกลแมนครับแล้วก็บิ๊กบอสครับใช้แม็กเควกครับ มาครับกลับมาครับ มาบทเจอเลยโหโซกาเลโอปะทะโซกาเลโอ ใช่ไหมฮะ แม็กล็อกฟอร์ครับยังใช้ท่าเดิมอยู่ ขำๆครับขำๆเราเป็นเหล็กไปแล้วครับบิ๊กบอสแม็กเควก แม็กแควก เอ้ย เยี่ยมมากครับบอสเยี่ยมมากครับ ทุกตัวเป็นตัวล่อหมดเลย สวิตเปลี่ยนตัวอีกตัวนึงก็ตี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 บอสงานหนักนิดหน่อยนะครับยังเหลืออีก2แมตช์นะครับยังเหลืออีก2แมตช์ ใสๆครับใสๆรอบนี้ใสๆใช้อุตสาห์เตรียมดักมาเยอะสลับโปเกมอนธาตุไฟทั้งเรียกแดด Tailwind Light Screen ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ เอาล่ะฉันขอลาออก จากการเป็นนักดักเหรอ ไม่ฉันจะผันตัวไปเป็นยีบิเตอร์ธาตุ Fairy Fairy จริงป่ะนี่แรนดอม เอาละต่อไป มาต่อกันเลยครับ มาครับคราวนี้เป็นการแข่งขันจริงๆนะฮะมาครับรอบแรกครับ ผู้ท้าชิงครับ Challenger overboot ครับปะทะกับผู้ชายธาตุน้ำครับเนซ่าครับเนซ่าใช้ธาตุอะไรวะจำไม่ได้ มาเนซ่ารอบนี้ครับเป็นรอบแก้ตัวของนางนะครับมาบอกเลยว่ารอบก่อนฉันออมมือให้รอบนี้ของจริงแชมป์น่ะต้องเป็นตำแหน่งของฉันเท่านั้นและที่ออนก็ต้องถูกเคลียร์ มาดูให้ดีล่ะสำหรับได้แมตช์ของฉัน มาเนซ่า มาครับรูรินะ บอลธาตุนี้ธาตุน้ำแน่ๆเลย ส่งเมเมทันครับแล้วก็อุกอกโอ้โหไชนี่เยอะอุกอกไชนี่ สีนี้เหรอเนี่ยแม่งข้ามปิกาจูมาด้วยไงประเด็น บอกเลยฉันเตรียมตัวมาอย่างดีไม่จำเป็นต้องใช้ธาตุไฟหรอก ธาตุไฟเหรอ อ๋อมันมีน้ำนี่หว่า เมเมทันเหล็ก มันผมไม่ตีแม่งสักตัวเลยนี่หว่า ไม่ดิ อุกอกเนี่ยตี2ตัวเลยตีทั้งบิ๊กบอสแล้วตีได้อาชูล่าโอ้เรื่อง60เหรอ โอ้มันเริ่มขึ้นมาแล้วว่ะ ไม่รู้อุกจะใช้ธาตุน้ำหรือธาตุบินนะเนี่ย ส่วนเมเมทันไม่รู้ว่ะ งั้นเราลองเสี่ยงดูครับเสี่ยงดูแล้วกัน งั้นผมใช้ กิกระเด้งครับไปที่ไม่แบบยังติดชาเพราะว่ามันสะท้อนกับนี่เจ็บเลยเนี่ย เอาไงดีวะ ไม่รู้นะกิกระเด้งก่อนแล้วกัน ต้องมีสลักกันนิดนึง ส่วนบิ๊กบอสครับ ใช้ ใช้ธาตุดินครับไปที่เมเมทันครับ กิกระเด้งเขาดูดครับ คือต้องยอมโดนลดเลือดโดนติดชาไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้รอบหน้าได้ ลดไป50ครับ เฮ้ยเร็วกว่าเหรอ มันทำอะไรอ่ะท่า priority ป่ะ ลด speed ครับ โอ้ fuck ไฟเอาพัดปั๊บปั๊บปั๊บ เกือบไปแล้วโอ้ไม่ทิ้งลม โอ้ชิบหายละไอ้นั่นมารอต่อยอีกรอบนึงแน่เลย เปลี่ยนตัวอาชูล่า อาชูล่าออกมาแค่ turn เดียวไม่มีแบบไฟด้วย ส่งอินมา ส่วนบอสครับ ตีมีไปทันให้ตายก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แม่งเอ้ย Fire Punch หมัดเพลิง ว่าไงเมื่อกี้ผมลด speed มันไปด้วยนะเมื่อกี้ มันก็ยิ่งเร็วเลยใน Trick Room อะ Fire Punch ครับ โอ้ โอ้โห Burn เฮ้ยนะรู้สึกว่า move มันจะเป็นเอ้ย ability ของเมเมทันจะเป็น Iron Fist นะครับถ้าประเภทหมัดจะแรงขึ้น โอ้โห โอเคเรียบร้อยครับเมเมทันครับ Hydro Pump เบาๆเบาๆเบาๆยืนไว้บาสบาสยืนไว้บาส โอ้ย โอเคมันตีเบามันตีเบา บอสเราถึกกว่าพลังโจมตีมันอีกตัวที่3ว่าไงตัวที่3จูเนเปอร์โอ้โหชิบหายน้ำกับพืช มีผีอีก โอ้จะรักษาชีวิตใครดีวะเนี่ยยังไงเราก็ต้องช่วยบอสก่อนถ้าเกิดมันใช้ท่าพืชท่าน้ำมาพร้อมกันใส่บิ๊กบอสนี่ตายได้เลยอ่ะอินซับก่อนอินซับก่อน อ่ะคราวนี้ผมจะใช้ Discharge ครับมันแพ้ฟ้าคูณ4แต่ประเด็นคือ เราอยู่ใน Trick Room เฮ้ยเราจะช้ากว่าปะ ช้ากว่าครับใช่เลยครับ Discharge ครับ ไม่แน่ เดี๋ยวเหมือนเราจะคำนวณผิดอะไรไปอย่างหนึ่ง เออว่ะเราคำนวณผิดไป ถ้าเลยครึ่งนึง มันใช้ท่าผีมาที่ตายเลยเนี่ย Leaf Blade ครับโอเค Leaf Blade Leaf Blade โอ้ย Leaf Blade เจ็บ Leaf Blade เจ็บอันนี้เจ็บงั้นแปลว่า turn นี้ต้องเพิ่มเลือดให้กับอินก่อน หรือว่ายังไงดีจะเพิ่มเลือด2เซคอม โอ้ไฟฟ้ามังกรดีแล้วมันเหมือนจะถูก concept นะแต่มันเหมือนจะแปลกๆนะละใช้นี่ครับอ่ะงั้นผมส่งปีโป้แล้วกันมาปีโป้ถือแอสเวสนะครับไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า อ่ะทางนี้ขอเติมเลือดก่อนแล้วกันมาครับปีโป้ครับงานแรกของเขานะครับปีโป้ นะครับปีโป้ เราอยู่ที่รูมด้วยนะเนี่ย ต้องระวังกันหน่อยละ ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านะ Trick Room เราก็ได้เปรียบอยู่หรอก Leaf Blade ครับ โอ้โหนี่เราไม่ชี้ ใช้อีก Reflect โอ้โห เตรียมตัวมาค่อนข้างดีนะ คือ Reflect เนี่ยคือ เราก็จะตีมันเบาด้วย ปีโป้นี่แหละ งั้นลองดูไหมอุ๊ยไม่มีธาตุน้ำแข็งนี่หว่า เป็นโปเกมอนธาตุน้ำแข็งที่ไม่มีธาตุน้ำแข็ง อ่ะงั้นเรา Flare Blitz ครับไปที่ ตัวของจูนิเปอร์ครับส่วนอันนี้เราจะใช้มาช็อตครับเอ้ยมาช็อตติดปะวะเดี๋ยวนะถ้าเกิดมันเซคอมมันตีมาที่บิ๊กบอสล่ะเอาวะต้องเสี่ยงดูวะอ่ะ ยิงครับ นี่เนี่ยโอ้โหไม่ตาย ลด speed Fusion Bolt ใคร รู้เลยคนเดียวปีโป้ ยืนไว้ออฟ เหลือ3-4เจเปอร์ซ้ำใคร Leaf Blade ครับไปที่โอเคสวย โอเครอด อ่ะชิบเฮ้ยเดี๋ยว ผีชีพปะวะ ไม่ตาย เฮ้ยอย่าปีโป้ อ่อน ปีโป้พีชีครับแต่ว่าจูนิเปอร์มันไม่ตาย ที่รวมกลับมาเป็นปกติครับ เอาล่ะเมื่อกี้เราก็ speed ไปแล้ว โอเคมาโค้ดแมนมา เสียใจด้วยปีโป้ในคำที่ดีแล้ว ไม่มีท่าไฟเพียงคนเดียวด้วย เอาล่ะ อันนี้ใช้ท่ากัดครับประกาศไปที่จูนิเปอร์ก่อน โอเคแล้วก็อย่าเอาบิ๊กบอสครับเติมเลือดก่อนไอเราก็ไม่นึกว่ามันจะอดโอ้ย ไม่เป็นไรน่าจะกัดตายนะผมว่า เติมเลือดเหมือนกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมัน Reflect นี่หว่า โอ้ยไม่ตายก็ว่าเมื่อกี้เราชนไปจริงๆมันควรจะตายไปแล้วอ่ะโอ้นี่ cri แล้วนะ เซคอมไม่ฮิว ฮิวใคร โอ้ยฮิวจูนิเปอร์ โอ้ยปี๊ดเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว นะไอ้นี่มันจะฮิวใช่ไหมวะ ตีมันก่อนเลยดีไหม กัดจูนิเปอร์ก่อนดีกว่าผมว่า ถ้าเกิดเรากัดจูนิเปอร์ตายปุ๊บถ้ามันจะฮิวไม่เจอเป้าหมาย งั้นตีเซคอมครับ กัดครับ เฮ้ยอ๋อเมื่อกี้มันขี้ใช่ จูนิเปอร์ Tailwind ครับ ไอ้บ้านี่มันคุม speed สุดๆเลยอะโอ้ฮิวอีก แกไม่รอดแน่เซคอม เพิ่มเลือดไหมฮะ ยิงฮะ ไม่แน่โอเคเก็บเซคอมได้ครับ ต่อไปตัวอะไร แม่ง Tailwind แล้วด้วยประเด็นโอ้ยอาร์เมอร์กา อาร์เมอร์กาเหรอ จับไม่ตายด้วยประเด็น ถ้าฆ่าจูนิเปอร์ฆ่าอยู่นะ กัดอีกทีนึงครับกัดทีนึงนะครับแล้วผมจะใช้ท่า Discharge ครับ มา โอ้ follow me จะกัดจูนิเปอร์ไอ้บ้านี่มัน follow me รีเบทครับ โอ้ กัดครับ นี่แน่เป็นไง Discharge ครับเอ้ย ทั้งสนามไม่ตาย ชิบหายโกดแมนติดชาขอโทษด้วยโกดแมน โอเคถ้าเกิดเราสาดโคลนไปก็น่าจะคุ้มอยู่นะ Reflect หมดแล้วโดนแน่กัดจุดไปอีกรอบนึงครับแล้วก็ใช้ ท่าใช้ไฟฟ้าครับไฟฟ้าไปอีกรอบนึง Follow me ครับ จริงๆใช้ท่าดินมากกว่านะ โอ้ท่าผีชิบหายลืมเลยเอา อ้าวโอ้โกแมน เกือบละ Discharge ครับ ปั๊บ เกือบฆ่าโกสแมนแล้ว <laughs> บอส ขอโทษด้วยโกสแมนเราเล่นอะไรที่บาดเสียวโอ้แม่งเอ้ย ติดชาย อย่าอาจจะต้องเปลี่ยนตัวหน่อยละ อีบุย อย่าบอกอีบุยเคียวอ่ะ อีบุยเคียวอ่ะ เอาละ โอ้โหแม่งทุกตัวเบิร์นชาตาย อ่ะงั้นเดี๋ยวเติมเลือดก่อน โค้ดแมนเติมนะ ส่วนทางนี้ จริงๆผมอยากให้โค้ดแมนแปลงมากกว่าตอนนี้ เพราะว่า มันจะสามารถกัดได้อยู่ถ้าต่อสู้เราก็ไม่มีเนาะ โอเคงั้นผมใช้ท่าน้ำแล้วกันเอ๊ะใช้ท่าดินแม่งเลย ทั้งดินไฟฟ้าน้ำคือไม่สามารถจัดการจูนิเปอร์ได้เลยอ่ะ ใช้ท่าน้ำแล้วกันครับ ดีสุดแล้ว เอาละ เติมเลือดก่อน เอาละแก้ชาครับ เดี๋ยวก็แมนเต็มตัวนะครับเต็มตัว จริงๆผมน่าจะเอาโกดแมนอะเปลี่ยนแล้วก็โจมตีแล้วก็เอายาในถึงบิ๊กบอสอะเอายาให้โกดแมน มันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าไหมผมพลาด โอ้ my god อีบุยเคียว เสียง นี่น่าตกใจมาก บอกว่าไง สเปโทตีฟ เอ้ย แม่งเอ้ย101แม็กแฟร์ OMG เอ้ย โอ้ยไหว แม่งไม่สนใจบอสเลยโอ้แล้วแดดมาอีก น้ำก็เบา สาคนเอ้าแม่งเอ้ยมีคนหลบได้จูนิเปอร์หลบอีก เฮ้ยมันเข้าแค่นั้นวะ เดี๋ยว อีบุยเหรอ เดี๋ยวมีหมดแล้ว เอาละเอาอะไรโกดแมน รอบนี้เป็นของนาย งั้นผมใช้ท่า Max Darkness ครับไปที่จูนิเปอร์ครับส่วนบอสนะครับ บอสเติมเลยครับ ให้โกดแมนก่อน เอาละครับโกดแมนครับแปลงครั้งแรกครับแปลงครั้งแรก มารอบของฉัน ถ้ากัดไปก็ เดี๋ยวอีบุยก็ตีด้วย Steel Spike ก็ได้ มาครับโกดแมนนี่เท่ อีบุยเหรอ อีเคียวได้เคียวอีบุยเหรออ้าว Max Darkness ครับ ไป เรียบร้อยครับจูนิเปอร์ โอเค ที่มันเร็วกว่าเพราะ Tailwind ล้วนๆ ว่าไง Max พืช Max พืชเหรอวะเฮ้ยบอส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 ไหววะบอสไหว บอสบอกสบายมากสบายมาก โอเคดี ท่าพืชท่าอะไรวะ ไม่รู้ท่ากายหรือท่าเวท ดูไม่ออกเลยอีบุยอ่ะ แต่มันถึกมากเลยนะ เอาล่ะอย่ารู้กันอย่าลองใช้ท่ากายภาพกับท่าเวทตีดูนะครับSteel Spike ครับนี่ Max Darkness กว่า Max Darkness รอบหนึ่งเพื่อลดพลังป้องกันเวท แล้วก็ใช้ ท่าดินครับตีฮะ Max Darkness ครับเดี๋ยว turn ท้ายค่อยใช้ Max พลังจิตเอา โอ้แรงอยู่แรงอยู่ โอเคครับลดพลังป้องกันเวทครับ อะไร มีสิ่งอะไรให้ไหนท่าอะไรอ่ะ Max Gaze โอ้ท่าน้ำโอ้โห fuck โอ้โหแล้วมันยิงกลางแดดด้วยนะ ใครสอนเนี่ยฮะ ยิงท่าน้ำในแดด เบาเป็ดเลยฮะ ใช้ท่าดินครับนี่แน่โอเคแรงอยู่แรงอยู่ ลด speed ไป ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว เลโอเวอร์ พื้นหญ้าโอเครอบนี้อีบูวีน่าจะกลับร่างแล้วครับ เอาล่ะคราวนี้ใช้ Max พลังจิตครับ Mind Storm แล้วก็ใช้ท่าดินครับตีเลย ไปเลย Mind Storm ตาย เรียบร้อยครับอีบุย โอเคดีมากดีมาก เมื่อกี้วันนี้มีแรมวันนี้มีรีเฟียนะครับวันนี้มีอีบุย เจ๋งครับเจ๋งแต่น่าเสียดายครับปีโป้ เราเสียปีโป้นะครับระหว่างแข่ง GG ครับ โอเควันนี้ผมคงจบแค่ตรงลูริน่าพอแล้ว เราอาจจะต้องหาสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะครับ จะเอาใครเข้านี่ปัญหาละ โอเคครับผู้ชนะก็คือ overboot นะครับก็สามารถจัดการกับไม่ใช่พิชิตหัวหน้ายิมนะครับหัวหน้ายิมธาตุน้ำ เยี่ยมไปเลยอ่ะ partner ของนาย แต่บิ๊กบอสเรานี่แบบไม่เอ้ยบิ๊กบอสใช้ทุกงานอะ เอาครับรอบต่อไปจะเจอกับไซโต้นะครับหัวหน้ายิมต่อสู้ เอาล่ะ ตอนแรกเขาจะเล่น3แมตช์นะวันนี้ขอพอแค่นี้แล้วกันเอาล่ะงั้นก็ลาก่อนครับปีโป้ปีโป้นี่มีแอสซาเวครับไม่ได้ใช้เลยนะฮะแพ้ภัยตัวเองล้วนๆแถมโดนนั่นด้วยท่าอะไรฟิวชั่นโบป่ะ เอาล่ะปีโป้ไปแล้วโอเคงั้นผมเลือกเจ้านี่ครับ นี่เลย Already Dead ครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินนะครับเพราะทีมเรานั้นยังไม่มีนะครับธาตุพวกนี้ โอเคก็เดี๋ยวไม่เปลี่ยนร่างแล้วกันสู้ประมาณสัก2แมตช์ก็เปลี่ยนเป็นร่าง3แล้วนะฮะโอเคครับเอาละครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้นะครับเราก็ เสียไปทั้งหมด1ศพนะครับก็ แฟร์บีพีชีพนะครับไปที่จูนิเปอร์แต่จูนิเปอร์ไม่ตายนะครับเพราะ Reflect นะฮะโอเควันนี้ก็ใครที่ชอบครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับในครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้อีกแมตช์หนึ่งแล้วก็ไปเจอกับท่านประธานโรสนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับโอเคก็ ไปแล้วเจอกันครับในวันพุธครับบ๊ายบายสวัสดีครับ